โอเค
อ่ะเราข้ามไปเรื่องแท็บเล็ตนะครับว่า
ครับ
ฮะ
เอ๊ะตกลงเนี่ยไอ้แท็บเล็ตเนี่ยมันจะแจกเนี่ยแจกเพื่อประโยชน์นักเรียนหรือเพื่อประโยชน์ใครกันแน่
ไอเดียใครเนี่ยคุณศักดิ์ชัย
คือที่มาที่ไปเนี่ย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานี่
ก็บอกว่า รัฐมนตรีศึกษาเป็นคนเปรยขึ้นมาแต่ว่ายังไม่ถึงแข็งขันเหมือนกับโยนหินถามทาง แต่ว่าทันทีที่เรื่องนี้มันหลุดออกมาปุ๊บเนี่ยปฏิกิริยาสะท้อนกลับจากสังคมเนี่ยผมว่า เราพอจะประเมินได้ว่าสังคมเนี่ยดูเหมือนจะไม่มีใครเอาด้วยนะ
อืม
ครับ อย่างนักวิชาการอย่างอาจารย์สมพงษ์จิตระดับวันนี้ก็พูดชัดเจนที่ทางมติชนเอามาลงเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่เห็นด้วย 100% ก็คือไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ
นะ ครับ
แล้ว คุณนวพรเรืองสกุลซึ่งนานๆท่านจะมีคอมเมนต์เรื่องนี้นะก็ออกมาเขียนใน Facebook ส่วนตัวของท่านเนี่ยนะครับบอกว่า
นะ
ก็อย่างน้อยเนี่ยการที่จะแจกแท็บเล็ตเนี่ย คนที่น่าจะดีใจก็คือคนที่กำลังจะขายของได้
ครับ
นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะครับ
ครับ
และอย่างที่ผมหยอดเข้าไปถามแฟนๆพวกเราแฟนๆของชวนหาเรื่องว่าคิดยังไงบ้าง เรียกว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยไม่เห็นด้วยเลยนะกับการที่จะแจกเนี่ยนะครับบอกว่าไม่เหมาะ
นะ เอา
ไม่พร้อมแล้วก็ไม่โปร่งใสคือเชื่อแน่ว่าถ้ามันมีการแจกจริงเนี่ยมันจะมีผลประโยชน์แอบแฝงอยู่เบื้องหลัง
ครับ ครับ
นะครับ ไม่คุณสุปานคิดยังไง
คือผมก็ตั้งคำถามอยู่เหมือนกันนะว่าเอ๊ะ จะอะไรจะแจกทำไมก็ไป นั่งไล่ดูข่าวอันนี้ต้องบอกว่าวิเคราะห์ตามเนื้อหาข่าวนะฮะถ้าผิดถูกก็ต้องขออภัยด้วยแต่หลายๆสำนักก็ยืนยันตรงกันว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับคิดว่าจะแจกแท็บเล็ต
ครับ
เพื่อที่จะรองรับมาตรการการเรียนการสอนนะครับในระบบออนไลน์เพราะว่าประเมินว่าเรื่องของโควิดนี่อาจจะลากยาวนะครับแล้วก็ให้คำมั่นสัญญาว่า
อืม ครับ อืม
จะไม่เกิดปัญหาแบบที่ผ่านมาอันนี้ขีดเส้นใต้ไว้นะครับ
สัญญาว่าจะไม่เกิดปัญหาครับ
ในมุมผมเนี่ย แบบที่ผ่านมา
อืม
ในมุมผมเนี่ยก็คือว่าเอ๊ะ มันถ้าบอกว่าแค่เรื่องของการที่จะเรียนออนไลน์เพื่อจะแก้ไขปัญหาโควิด -19 เนี่ยมันก็ พอรับฟังได้แต่มันก็ทำแม่งอยู่นะครับ แต่ถ้าบอกว่าต่อไปนี้กระบวนการการเรียนการสอนของลูกหลานของพี่น้องประชาชนระดับประถมและมัธยมเนี่ย
ครับ
80% จะเรียนผ่านระบบออนไลน์เนี่ย
อืม
อันนี้ฟังดูแล้วยิ่งน่าตกใจกว่าเพราะว่าแล้วจะให้เด็กอยู่กับบ้าน
ครับ
อย่างนั้นหรือเพราะว่าเขาชัดเลยนะกลุ่มเป้าหมายเขาคือแจกเด็กประถมกับมัธยมพี่ไพศาลและคุณศักดิ์ชัยฮะ
อืม อืม ครับ นะฮะ คือลักษณะนี้นะคุณปานขอ
นี่กลุ่มเป้าหมายสองอันนี้ ครับ
ขัดจังหวะนิดนึงก็คือว่ามันก็ไปสอดรับกับสิ่งที่สมัยคุณยิ่งลักษณ์เคยทำ
ครับ ฮะ
ก็คือแจกเด็กประถม
ครับ
มัธยมนะครับ
ฮะ
สมัยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเรียกเท่ๆว่า one tablet per child หรือตัวย่อๆคือ
ฮะ ครับ
OTPC
ครับ
อย่างภาพประกอบที่เมื่อสักครู่เนี่ยเราปล่อยให้ชมหนึ่งนะครับ OTPC เนี่ยก็คือแล้วยุคคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไปกี่เครื่องผมก็ไปหาตัวเลข2ล้านกว่าเครื่องนะคุณสุภาพ
ฮะ ครับ
2ล้านกว่าเครื่อง หมดตังค์ไปเป็นหมื่นล้าน
ฮะ
แล้วก็ไม่มีอะไรเป็นโลเป็นพาย
ฮะ
วันนี้ไอ้แท็บเล็ตเหล่านั้นเนี่ย2ล้านกว่าเครื่องเนี่ยมันกลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นปัญหาของกรมควบคุมมลพิษไปอีก
คือผมกำลังจะถามต่ออยู่พอดีอะว่า
เออ
ถ้าเผื่อว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาคนปัจจุบันเนี่ยย้ำนักย้ำหนา
ครับ
ว่าจะไม่ให้เกิดปัญหาเหมือนครั้งที่แล้ว นั่นแสดงว่ารู้ปัญหาแล้วใช่ไหม
ครับ เออ
ถ้ารู้ก็ต้องชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันคืออะไร1 2 3 4 5แล้วคุณมีวิธีการจะบริหารจัดการในการแจกแท็บเล็ตต่อไปอย่างไรที่จะไม่ให้เกิดปัญหา1
ครับ
2 3 4 5ที่คุณว่ามา
เออ
ถ้าไม่รู้
ครับ อืม
ช่วยไปทำให้รู้หน่อย
ครับ
ถ้าไม่รู้แล้วมาพูดดักคอว่าจะไม่ให้เกิดปัญหาแบบที่ผ่านมาผมถือว่าตอแหล
อืม ครับอ่าฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้ไปศึกษาให้รู้หน่อยแล้วบอกประชาชนหน่อยว่าที่ 2 ล้านเครื่องเนี่ย
เออ ครับ เออ
ปัญหามันคืออะไรที่คุณบอกว่าจะไม่ให้ปัญหาเหมือนครั้งที่แล้ว
ครับ
แล้วก็ค่อยมาพูดว่า
เออ
จะ แจกให้กับเด็กแล้วก็ต้องไปประเมินตัวเด็ก
ครับ
ไปประเมินในส่วนของกลุ่มเป้าหมายด้วยว่าศักยภาพในการใช้เนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน
เออ
อย่าไปมองว่าเป็นเรื่องง่ายเดี๋ยวครูก็ไปสอนบางทีครูก็ไม่รู้เรื่อง
ครับ
ผมเคยพูดไว้
อ่าฮะ
ทั้งในที่ลับและในที่แจ้งต่างกรรมต่างวาระว่า
ครับ
ครูบางคนเนี่ยเป็นครูประจำชั้นเนี่ยที่เด็กได้รับจากแท็บเล็ตไปเนี่ย
อืม
ยังไม่ให้เด็กแกะพลาสติกเลย
<laughs>
เพราะว่ากลัวถ้าเสียออกมาแล้วตัวเองจะมีความผิดกลัวผู้บริหารสถานการศึกษาจะเอาความผิดว่าให้เด็กสอนให้เด็กยังไง
ครับ นะฮะ
แล้วเด็กทำเสียหายแล้วโรงเรียนนะครับส่วนใหญ่ถ้าผมพูดผิดเนี่ยใน
ครับ
เนี่ยมีครูดูอยู่หลายคนผมได้ดูแล้ว
อืมครับ
บางโรงเรียนเนี่ยไม่ให้เอาเด็กเอากลับบ้านนะเพราะกลัวหาย
อ่าใช่
ผมก็เข้าใจนะเพราะบางทีไปพี่เอาไปเล่นมั่งพ่อไปเล่นมั่งแม่ไปเล่นมั่งกลัวหายก็เอาเก็บไว้ที่โรงเรียน
ครับ ครับอืม
แล้วมันเกิดประโยชน์ตรงไหนอะเรื่องการศึกษา
อืม ครับอืม
มาเรียนออนไลน์กันตรงไหนล่ะ
อ่า เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
มันรู้ ครับ
ก็มีการสอบถามกันอยู่ไอ้สมัยที่แล้วเนี่ยที่แจกกันเนี่ยส่วนใหญ่ไปใช้ทำอะไรไม่ได้ใช้เพื่อการศึกษาแต่เอาไปเล่นเกม
อืม ครับ
เด็กเอาไปเล่นเกมซึ่งมันไม่ได้เป็นประโยชน์ทางการศึกษาเลยและที่สำคัญก็คือว่ามันมีข้อจำกัดเยอะแยะไปหมดในการที่จะใช้แท็บเล็ตในการเรียนออนไลน์ก็คือว่า
ฮะ ครับ
ซอฟต์แวร์มีหรือยังก่อนที่คุณจะแจกแท็บเล็ตที่เป็นฮาร์ดแวร์เนี่ยคุณมีซอฟต์แวร์พร้อมแล้วหรือยังไอชุดหลักสูตรบนออนไลน์เนี่ยมีแล้วหรือยังถ้ายังเนี่ยทำชุดหลักสูตรก่อนดีกว่าไหมไอซื้อแท็บเล็ตมันซื้อง่ายแต่การสร้างซอฟต์แวร์มันยากกว่าเยอะและสองก็คือว่าครูบาอาจารย์เนี่ยที่จะสอนออนไลน์เนี่ยด้วยชุดความรู้ใหม่ๆเนี่ย
ครับ อ่า
มีความพร้อมแล้วหรือยัง
ครับ
ถ้ายังก็ train ครูก่อนดีกว่าไหมเมื่อพร้อมแล้วเนี่ยค่อยไปซื้อเครื่องมือดีกว่าไม่ใช่ว่าเอะอะซื้อเครื่องมือแล้วก็เอามาวางไว้เกะกะรกบ้านนะครับ
เมื่อครั้งที่แล้วบริษัทอะไรได้สัมปทานไปนะคุณศักดิ์ชัย
ซึ่ง โอ้โหมาจากจีนเลยเซินเจิ้น
นะ เซินเจิ้น
สโคปแซนติกดีเวล็อปเมนต์
ครับ แล้วปรากฏว่า
ได้ไป
เขาเรียกว่าศูนย์ซ่อมบำรุงก็ไม่มี ก็ไปจ้างบริษัทเอกชนเข้ามาสัมปทาน
ไม่มี อ่า
การบริการหลังการขายเอกชนบางทีก็ห้างหุ้นส่วนจำกัดนู่นนี่นั้นนะครับในท้องถิ่นนั่นแหละ
อืม ครับ
นะครับได้เขาเรียกว่าได้ สถาปนาตัวเองเป็นตัวแทน ของเซินเจิ้นในการซ่อมบำรุงก็ส่งไปทำได้มั่งไม่ได้มั่งอันนี้จริงผมก็มีโอกาสได้คุยกับคนที่เขาซ่อมอยู่ก็บอกจริงๆไม่ต้องส่งมาหรอกพอเสียก็คือมันซ่อมไม่ได้แล้ว
อืม เสียก็เสียก็ทิ้งไปครับ
เออ เออ
ผม